ครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนครับ คลิปนี้เราอยู่ที่ตลาดคุ้มเกล้านะครับ เจ้าคุณทหารครับผม เป็นตลาดของ มือสองนะครับ บรรยากาศนะครับ ยามค่ำๆ เสื้อผ้าตัวละ ยี่สิบบาทตัวละร้อย สวยๆงามๆพี่น้องครับตัวละยี่สิบบาทโอ้สวยงามเลย
แปดเจ็ดยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าใส่เข็มขัด
อันนี้ของไม่ ตัวละร้อยพี่น้องครับ สวยงาม นะครับนี่คือบรรยากาศนะครับพี่น้องครับ ยามค่ำครับ กำลังคึกคักคึกคืนเลย อุปกรณ์ เป็นอุปกรณ์สังนะครับ นี่เป็นอะไรมือสองของรถยนต์นะ อุปกรณ์สัง กางเกงครับ ตัวละห้าสิบบาทพี่น้องครับ มีทุกไซส์ทุกสีพี่น้องเลย มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างพี่น้องครับ สินค้ามือสองครับอุปกรณ์เครื่องชาร์จมือถือ ตลาดยังกว้างเลยพี่น้องเลย ตลาดกว้างมากเลยครับ แม่ค้าก็เพิ่งกำลังจะมาบ้างแผงก็มีครับ เป็นแมส เป็นเสื้อเป็นผ้าครับ โซนทางนี้จะเป็นเสื้อผ้ามือสองนะครับ ตัวละสี่สิบบาทพี่น้อง
สตรอเบอรี่โยเกิร์ตค่ะ
กางเกงยีน คนคึกคักขนาดพี่น้องครับ นาฬิกา กระเป๋าใบละร้อย พวงกุญจงกุญแจพี่น้องครับ คนคึกคักขนาดพี่น้องเลย
ลังมือเท่าไหร่เขาบอกยี่สิบสี่โหล คุณค่ากันก็ได้แต่ว่าต้องรวมกันแล้วต้องให้ได้หนึ่งลัง
ตลาดนี่กว้างพี่น้องครับ เสื้อ สามสิบห้าบาท สวยๆงามๆตัวละยี่สิบ โซนนี้จะเป็นเสื้อผ้าหลายพี่น้องเลย เป็นไฟสาย อันนี้เป็นของใหม่ครับ คนหลายขนาดพี่น้องเลยคึกคักคึกคืนขนาด มีอุปกรณ์ กบผ้า กางเกงยีนโอ้สวยๆงามๆเลยพี่น้องเลย นี่คือบรรยากาศตลาดคุ้มเกานะครับ เจ้าคุณทหารพี่น้องครับ คนก็คึกคักคึกคืนขนาด โซยีน ตัวละร้อยพี่น้องเลยสวยงาม อันนี้ห้าสิบเก้าบาท เกิบ เด็กเด็กเด็กน้อยมีเบิดเลยครับเกิบผู้ใหญ่ คู่ละร้อยพี่น้องครับ เสื้อผ้า โซนนี้จะเป็นของมือสองแล้วครับ แก้วน้องแก้วน้ำ กระติกน้ำนะครับ เก้าอี้แคมปิ้งตัวละร้อยห้าสิบตามป้ายเลยพี่น้องครับ สวยๆงามๆเลยของไม้ครับนี่ มาอีล็อกนี้พี่น้องครับโอ้หลายล็อกขนาดกว้างพี่น้องเลย พวงมาลัยรถ เป็นเกิบเป็นโม่มือสองพี่น้องครับ เบาะหนัง ฝั่งนี้จะเป็น โน้ตบุ๊กครับ ทุกคน ตลาดกว้างพี่น้องครับ ยังสบายสบายเลยครับ เสื้อโอ้สวยงามเลยเสื้อกีฬาไอเสื้อออกกำลังกายตัวละร้อย ร้อยทุกตัว ปั๊มน้ำครับปั๊มมือสอง นี่หัวเจาะเนี่ยหัวเจาะฝ้านะฮะเป็นไม้แรง ตุ๊กตงตุ๊กตานะครับ ตลาดคุ้มเกล้านะครับพี่น้อง ตัวละร้อยสวยๆงามๆ สามสิบเก้าบาทสามตัวร้อย เป็นผ้าเครื่องนะครับ อุปกรณ์ประดับยนต์ อะไรมือสองรถยนต์นะครับ
ไม่รู้ใครโทรได้ป่ะ
โอ้คนคึกคักคึกคืนขนาดพี่น้องครับ กองเสื้อผ้าครับ
ล็อกแรกเลย เด็กกับคลังเหรอ
มาล็อกนี้ เกิบครับ ลอตเตอรี่ คือบรรยากาศพี่น้องครับคนยังหลายเลย ตลาดคุ้มเกล้าลาดกระบังนะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์ พวกสายไฟสาย โทรศัพท์อุปกรณ์สั่งนะฮะ เสื้อผ้านี่ส่วนหลายพี่น้องครับ อันนี้ อันนี้ของเด็กน้อยตัวละสามสิบบาท โอ้คนลุ่มเลย
แล้วรถเข็นมากี่บาท รถเข็นแปดร้อย
ล็อกนี่คนหลายขนาด ขายผ้ามือใหม่นะครับ กองจุ่มก็มีฮะ งานคุยครับ ของมือสองนะครับ
ท่านเจ้าของรถ นิสสันอัมเบร่าสีขาวหมายเลขทะเบียนสองกไก่ออ่างห้าสี่แปดห้ากทมนะครับ รถท่านเกิดอุบัติเหตุครับ ท่านเจ้าของรถนิสสันอัมเบร่าหมายเลขทะเบียนสองกไก่ออ่างห้าสี่แปดห้ากทมนะครับ
เป็นซีดีซีเดอน้ำมันก็มีนะ
กรุณากลับไปที่รถท่านด่วนครับ
เสื้อผ้า เกิบ
หมาตัวใหญ่กว่าอีก
มีอุปกรณ์หลายอย่างพี่น้องครับ มีทั้งเครื่องเสียงก็มีลำโพง ทรงนะฮะ หลายพี่น้องเลยมีแต่ทรง เสื้อหลายครับเสื้อผ้ามือสอง นี่คือบรรยากาศนะครับตลาด คุ้มเกล้าลาดกระบังนะครับ คนคึกคักขนาด นะครับ คนก็คึกคักคึกคืนขนาดพี่น้องครับ อันนี้เป็นเสื้อทรงกางเกง ตัวละร้อย โอ้มีทั้งขวานมีทั้งกระมี่พี่น้องครับ ขามือสอง มีแต่แนวคลาสสิกพี่น้องครับ สินค้ามือสอง โอ้ เสือมีแต่เสือสวยๆงามๆเลยพี่น้องเลย ตัวละสี่สิบ สี่สิบบาท นี่อุปกรณ์สั่ง หม้อหุงข้าวลำโพง
ประกาศนะคะท่านเจ้าของรถกระบะโตโยต้านะคะสีขาวหมายเลขทะเบียนหนึ่งทพเท่ารอจุฬาหกหกหกสาม
โอ้มีแต่แนวของคลาสสิกพี่น้องครับ เป็นควาน
ที่จอดอยู่ฝั่งอเมซอนนะคะกรุณากลับไปขยับรถด่วนค่ะ
ของตกแต่งบ้านเนี่ยไปตกแต่งบ้านนี่ยังสวยงามเลย คลาสสิกขนาด
ท่านเจ้าของรถกระบะโตโยต้าสีขาวนะคะหมายเลขทะเบียนหนึ่งทพเท่ารอจุฬาหกหกหกสาม ที่จอดอยู่ตรงฝั่งอเมซอนนะคะกรุณากลับไปขยับรถด่วน
ของตกแต่งบ้านพี่น้องครับคลาสสิกขนาดพี่น้องเลย เป็นอุปกรณ์สั่งนะครับ เครื่องเครื่องครัว
เออไม่เร็วกว่าเก่าด้วยนะเออเราเราว่าไม่เร็วนี่อยากขนาดโตหมด
ก่อนสั่งทั้งหมดเลยครับส่วนนี้ ไข่โค้งไข่โค้ง กระพีอะไรมอไซค์ ของดินของ
ทำความสะอาดยังไม่ทำเลย
ของมือสองนะครับพี่น้อง โน้ตบุ๊กก็มีนะครับพันเก้า เป็นจอคอม เป็นเสื้อผ้าเป็นกางเกง เป็นหมวกครับ เสื้อเนี่ยเป็นกองกองอยู่เลยพี่น้องเลย นะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับตลาดคุ้มเกล้านะครับลาดกระบังพี่น้องครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม